บัดนี้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่หนึ่ง ที่ข้าพเจ้านางสาวชวิสา ตั้งจิตติพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต คุเณหิ หะระมาโน ทานิ ปาระมีหิ จะ ทิสสะติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนัตตะยัง ธัมมัง จะรามิ โสตถินา สะมันตา จักกะวาเลสุง อัตราคัจฉันตุ เทวตาคตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมกขะทัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตะรุวะนะคะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะละ ทะละวิสเม ยักขะคันธัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระจะนัง สาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา บทสวดปุพพคานะคมการะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม นะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวด ติระตะนะปะนามคาถา พุทธังเมรัตนะภูตะสะรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะ สุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตะนัง รัตนตยวะหัง สัมมาสะโมสริตะวัตถุวิเสสะภูตัง อัญโญญายะยุตะคุณะโยคะวะสัปปะวัตตัง อัสสุมิ ตะยัมหิปิตะเถวะยะธาติทันเต เอกังวินาตะติตะเรสะมะภะสัมภะเวนะ โลเกวินา ตะทิตะเรสะมะสัมภะเวนะ โลเกกะทาจิสะจิเรน สะปาตุภูตัง คัมภีระ ระญาณวิสยัง อติทุฏฐสัตถัง วิญญูหิปัณฑิตะชะเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิ เกหิจิ กะถัญจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิ สุ ถุ วิธิตัง คุณะกายะตายะ นาเมหิเยวะ ชะนะตายะ สุวิสุตัมปิ สะมุปปัสสะตัง มะนะสีสุทะปะสาทะฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสะมุตตะมะปุณณะภุมมัง ทุกขาปะมุญจะนะมุขะสะระณังคะตานัง ปูชาระเหสุ ปะระมัง อภิปูชะเนยยัง ปูชา ละเหสุ ปะระมัง อภิปูชะเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสสะยัตถัง สัมมากิเลสะมะระโสทะ โสทะนะสิทธิยา จะ สา ธู ทูหิ อัตถะกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิ ปา จาปิ สะระณัง คะมะนียะเมวะ ตัสมา หิตัง ติระตะนัง สะระณัง คะตัม คะตัมหะ รัตตินทิวัง ขะนะเนสุ นะมัสสะมานา ปูเชมะ จาปิ สะสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยา สะทาระตา จะ ปุญเญนะ ตัฏฐะ สุกะเตนะ สุขี ภะเวมุ เตเชนะ ตัสสะ จะ สะทาปิ สุวัตถิโหนตุ โยเจทะ ธัมมะวินะยัมปิ ปะมาณภูโต โลกุตะราภิสัมมะโย นิยะโต สุโพชัง ตัสโสปะนิสสะยะจะยายะ อะยัมปิโหนตุ โหตุ วัตถุตะเย ปะริจิตเต จิริจิตโต สุ สุปาสะ สุปะสาทะกาโล บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหัพพะลา มะลาปะกัตโท สามังวะพุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสีเขมังชะนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตัง ศิรสานะมามิ โลกัสสะนาทัญจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะตาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัพพลาทัง อุปสันตทาหัง ทันเตหสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิหิตังกโรติ สังฆัง วรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมาสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสีโน นะโมอุตตธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัฏฐัสสะ รัตนตยัง สาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลาปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่แปด บทสวด เอ้ย บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กาปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัตติงปัญจ มัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโคจตุนนังสุทาวะวาสกายิกานังเทวานังเอทะตะโหสิ อะยังโคภควา สักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิตตาติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควา เตนุป สังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัญเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อัฏฐโคตาเทวตาภควันตัง อภิ วาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิฏฐาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิจาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะ เนตา นิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะคีลัง โอหัญจะมะเมชา เต จะรันติ สุทาวิมลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข ปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สรณัง คตาเส นะคะ นะ นะเต คะมิสสันติ อัปปายะภูมิง ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อตีตะมัทธานัง อรหันตัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง อะเอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาวะเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขโว เทวกายานัง นามานิ เท เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุนาถะ สาธุกัง นะ มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถาภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสะลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอตา โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตวา เว วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิสัทธา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อะเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาภุดาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิสัทธา สาวะเก สาสะเนระเต เทวกายา อภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโว เยโวหัง กิตตะยิสามิ คิลาหิ อะนุปุพพโส สะตะสะหัสสาวะ ยักขาภุมมากาปิลวัฏฏวา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ฉะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานะตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิลา ติสะหัสสา ยักขา นานะตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานะตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจะสะตา ยักขา นานะปะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะหะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสหัสสัง ยักขานัง ปะริ ปะยิรูปาสะติ กุมภิโร ราชะหะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อธิปาติปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสัง ราชา เว กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัสสะ ทัตตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จตุโรทิสา ทัฏฐะละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สถา มายา กุนเตนทุ เวเต เว เวเตน เวเตนทุ วิภูจะวิภูโต สหะ จันทะโน กามะเสฏโฐจะ กินธุมัณฑุ นิคัณฑุจะ ปะนาโป โอ โอปะมัญโญจะ เทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตะเสโนจะคันธัพโพ นโรราชาชะโนสะโภ อาคูปัญจะสิโขเจวะ ติมหะรูสุริยะวัชชะสา เอเตจัญเญจะราชาโน คันธะพาสหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อัฏฐะคูนาถสานาคาเวสาละเวสาลาสหตัชฌกา กัมพะลัสสะตะราอาคูปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทรัฏฐะ ทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะสะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธาจักโข เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสังนามัง อะภะยันตะทานาคะราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ สะสัณหาหิ วาจาหิอุปัทวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตวาวชิระหัตเถนะ สะมุทังอสุราสิตา ภาตะโรวาสะวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ มหาราโทมุนีจุสหตัญจะปริภริพุตตะปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาพลังเสนัง ราราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง กะวะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเต จะ ทัสสะทากายา สัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง เวทูจะ เทวา สหลีจะ อาสมาจะ ทุเวยมา จันทัสสูปสิ ปะนิสาเทวา จันทะมาคูปุรักขิตา สุริยสูปะนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวะลาหกา วิสูนัง วาสโวเสโถ โสสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสสิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพนิพาสิโน วรุณา สหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสสะเตทัสสทากายา สัพ เพนานะตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามะนุมานุสสุตมา คิดาปะทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐคูหะโยหะโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสสะเตทัสทากายา สัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง สุกาการุมหาอารุขาอาคูเวคะนะสะ สหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารักขชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคา ปะชุนโน โยทิสา อะอภิวัสสติ ทัสสะเตทัสสทากายา สัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัฏฐกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกากามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานารติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิมิตา ทัสเสเตทัสทากายา สพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง สัตเตเต เทวะนิกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เย จัญเย สะทิสาสหะ ปะวุฑฒะชาติมะขีลัง โอฆะติณมะกานะมะนาสะวัง ทักเข โมคะตะรัง นาคัง จันทวา อะสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมะโต สหะ สันนังกุมาโร ติโสจะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สะหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมาธิติฏฐันติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมากายโย ยะสะสะ ยะสัสสิโส ทัสสะ ชะเสถะ อิสรา อาคู ปัญเจกะวะสะวัตติโน เตสัญญะมัชฌะโต อาโค อาคาหาริโต ปริวัตวาโรติ เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง อะ เอถะ คัณหัตถะ ภัททะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิฏฐะ โกจินัง อิติหัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปยะสะยิ ปาณินา ตะละมาหัญจะ สะรัง วะ กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ถันะยันโต สะวิชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อาสะ อะสะยังวะเส ตัจจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวะขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตาเต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภยาตีตา ยสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชะเนสุตาติ